ครับสวัสดีครับนะวันนี้ผมก็จะมีมารวมนะครับหมูป่าตัวเตี้ยที่เป็น Z Edition นะครับตอนนี้อยู่ตรงนี้ประมาณ ห้า คันนะครับนะผมก็จะมาอัปเดตให้นะครับแล้วก็มีแคลรี่บอยนะครับตัวมิดตัว เอ็น ที นะครับหน้าหมูป่าปีใหม่ๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นนะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับเกียร์ออโต้ราคาดีๆผมมีให้แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านนะครับผมอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศเลยนะครับนี่ครับคันสีขาวโอ้โหสีเทาดำ นะครับตัว เอ็น ที ตัวนั้นตัวมิดนะลูกค้าคันนั้นผมลูกค้าผมจองไปแล้วนะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวผมพาไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Revo Z Edition ตัว Smart Cab นะครับที่เป็นตัวแคปเตี้ยนะครับใครเอาไปใช้งานนะผมแนะนำนี่เลยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัว สี่ ประตูยกสูงนะครับหรือตัวยกสูงเลยนะ สองจุดสี่ เหมือนกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนกันนะครับอัตราการเร่งนะครับนะอัตราการแซงครับแรง torque นะเหนือกว่าตัวสี่ประตูแน่นอนเพราะว่าน้ำหนักเบากว่านะครับแต่ไม่มีเหินไม่มีอะไรนะก็ถือว่าออกแบบมาดีนะครับมีทั้งสีขาวสีบรอนซ์สีเทาดำมีทั้งในส่วนของรถที่มีแคลรี่บอยพร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยนะครับใครอยากได้คันไหนสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับวันนี้ก็จะมาถ่ายเฉพาะตัวเตี้ยนะครับห้าคันให้ดูนะครับรวมให้ดูเลยนะห้าคันนะครับก็จะถ่ายโฉบๆให้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากเกี่ยวกับในส่วนของหัวน็อตหรือพวกรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะวันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของราคาเลขไมล์นะครับเรทผ่อนภายในภายนอกนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเค เอาคันนี้ก่อนเลยนะครับนะสำหรับตัว หมูป่านะครับนะตัวเตี้ยที่มีแคลรี่บอยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเอาไปใช้งานได้ ยาวๆนะสำหรับอันนี้บอกเลยว่ารถคุณภาพเกรด A คัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที นะครับอ่าขออภัยครับตัวมิดนะอ่าตัวมิด สองจุดสี่ ตัวมิดมีแคลรี่บอย นะครับนะ สองจุดสี่ ตัวมิดมีแคลรี่บอยตัวหน้าหมูป่ากับป้ายทะเบียนตัวนี้เลยนะแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับหนึ่งเจ็ดเก้าสามนะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับรถปียี่สิบเอ็ด นะครับนะรถปียี่สิบเอ็ดเกียร์ออโต้นะย้ำอีกทีว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยเผลอๆนี่ไม่ถึงนะครับประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับลูกค้าผมซื้อไปเยอะเลย นะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะตัวมิดเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับดูภายในดีกว่ามา อ่านะครับ นี่ครับพวงมาลัย multifunction นะตัวมิดได้เต็มทั้งสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะครับนี่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หน้าจอโอ้โหนะสวยๆเกียร์ออโต้เป็น touch screen แล้วนะหน้าจอครับแดชบอร์ดก็ถือว่าโอเค นะครับภายในเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดไม่รีบตัวนะในส่วนของตัว cab นะครับ นี่เลยนะแจ่มมากสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยกว้างขวางอยู่แล้วนะครับหัวน็อตอ่ะ ให้เห็นหัวน็อตกันบ้าง นะครับนี่คือรถเกรด A นะอ่ามา ก็โดยรวมคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะสี่สี่เก้านะผมว่า เหมาะสมกับราคาที่ผมตั้งแน่นอนนะครับแคลรี่บอยก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับก็ถือว่าสวยอยู่นะผมให้ดูก่อน นี่ครับนะสีสวยแบบนี้ นะครับด้านหลังก็ถือว่าโอเคครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเนาะ ส่วนมากตามปกติตาม standard นะครับจะอ่าในส่วนของตัวเตี้ยออกมาจากป้ายแดงจะไม่มีในส่วนของกันชนให้นอกจากตัวสูง นะครับนะนอกจากตัวสูงนอกจากลูกค้าไปเพิ่มออปชั่นจากป้ายแดงที่มันมีมาให้คือเขาเพิ่มออปชั่นมาจากป้ายแดง นะครับก็ถือว่าสวยอีกหนึ่งคันเนาะสำหรับคันนี้นะครับ สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะครับโอเค มาในส่วนของหมูป่าเผือกกันนะครับนะหมูป่าขาวตัวนี้นะครับนะคันนี้สวยๆด้านหน้ากระจังโอ้โหนะโครเมียม แจ่มมากนะป้ายทะเบียน เจ็ดศูนย์สองสี่ แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับ สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที เนาะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคถือว่าสวยเป็นตัว Smart Cab Z Edition นะครับราคา สี่แสนเก้าพัน เองนะครับเกียร์ manual นะรถปี สองพันยี่สิบสาม ย้ำอีกทีรถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สี่หมื่น เท่านั้นครับ ผมให้ดูก่อนนี่ครับมีการลอยให้นะ นี่นะครับ เลขไมล์ สี่หมื่น พี่ผมไม่ได้โม้นะได้ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย นะครับพวงมาลัย multifunction ตรงนี้ก็ตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดไม่ตัวเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual นะเลขไมล์ สองหมื่น มี นะเลขไมล์ สองหมื่น มี นะครับสีเทาดำด้วยสีขายดีด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับคันนี้โดยรวมถือว่าโอเคเดี๋ยวผมเดินรอบให้ดูก่อน นี่ครับสภาพของโคมไฟครับแก็บ นะไม่มีอ้า นี่เลยนะมีการสาดให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะครับผมขออนุญาตเดินแป๊บหนึ่งนะอย่าเราลื่นนะฝนตกหนักมากเมื่อคืน นะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคมีกันชนให้แล้วเรียบร้อยอ่าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับคันนี้ผมแถมให้มันครบหมดทุกอย่างแล้วเนาะเดี๋ยวผมแถมเป็นกล้องบันทึกด้านหน้าให้ นะครับนะเดี๋ยวเวลาทำประกันทำอะไรมันจะได้มีในส่วนของตัวกล้องนะเอาไว้บันทึกภาพนะเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะ มาในส่วนของอีกคันหนึ่งละกันนะครับคันสีขาวคันนี้เข้าใหม่ นะครับป้ายทะเบียนสระบุรีนะครับนะผมต้องดูชีต เพราะว่าป้ายสคบยังไม่เข้านะครับแต่เข้ามาใหม่ผมจะเอามาจอดตรงนี้แหละเพราะว่าคันนี้น่าจะเข้ามาแล้วก็ล้างตั้งขายเลย นะครับใครอยู่แถวนี้นะครับเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับอยาก walk in เข้ามาอยู่ใกล้กับมีนบุรีนะครับกรุงเทพ เนาะ walk in เข้ามาดูได้นะผมมีรถให้เลือกมากกว่าเฉพาะกระบะนะครับร้อยกว่าคัน นะครับร้อยกว่าคันแล้วก็เป็นรถคุณภาพคัดเกรดเรื่องคุณภาพคัดเกรดไว้ใจเราได้นะครับที่เพชรยนต์เนาะ อ่ะ มา คันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวแป๊บหนึ่งนะผมดูด้านป้ายทะเบียนก่อนนะครับหกหนึ่งแปดหนึ่ง อ่านะครับคันนี้เข้าใหม่จริงๆด้วยนะครับ สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที นะครับ Z Edition นะอันนี้ก็ปีรถปี สองพันยี่สิบสาม ครับเลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน โอ้โหนะเลขไมล์น้อยด้วยนะราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเพิ่มจากตัวนี้มาประมาณหมื่นหนึ่ง อ่าคันนี้เลขไมล์ สี่หมื่น นะครับปี สิบสาม เหมือนกันนะครับคันนี้ผมว่าคุ้มกว่านะ อ่าคันนี้ผมว่าคุ้มกว่านะ แต่ในส่วนของอันนี้มีการชนให้เหมือนกัน นะครับ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ซื้อได้นะครับ ด้านในโอเคเลยนะสวยๆแบบนี้นะครับนี่ครับเลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนมากตัวแซดตัวเตี้ยผมเลขไมล์ หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะ นะครับนอกจากจะเป็นเกียร์ออโต้ที่เลขไมล์จะอยู่ประมาณสัก อ่า เลขไมล์จะอยู่ในประมาณสักช่วงประมาณเกือบเกือบแสนหรือแสนประมาณนี้นะครับอ่าราคามันก็จะไล่เลี่ยกันกับตัวในส่วนของตัวที่เป็นในส่วนของ manual นะครับก็ราคาก็จะไล่ขึ้นมาครับสี่หนึ่งเก้า สี่สองเก้า สี่ห้าเก้า สี่สี่เก้า ถ้าออโต้ไม่น้อยหลักหมื่นนะก็ประมาณสี่เจ็ดเก้าประมาณนี้นะครับก็ใครเลือกที่เหมาะสมกับค่างวดตัวเองหรืออะไรกับตัวเองนะไม่ใช่ว่าอยากส่ง หกพัน แต่อยากได้ตัวท็อปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะลูกค้า <laughs> นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับลูกค้าจริงๆนะขึ้นอยู่กับรายได้ลูกค้าจริงเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยมาปรึกษาผมได้นะครับแต่ใครอยากเอารถไปใช้งานจริงๆนะ ต้องเอาไปใช้งานจริงๆนะครับจะได้เอาไปทำธุรกิจส่วนตัวจะได้เอาไปทำนู่นทำนี่นะครับผมแนะนำรถ toyota ครับเลขไมล์สองแสนก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับก็ เลือกใช้กันไปนะครับมามาหมูป่าอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับพูดเยอะเหลือเกินนะครับคันนี้เป็นสีเทาดำ นะครับนะสีเทาดำเป็นสีขายดีผมมีสองตัว นะครับนะผมมีสองตัวแต่คันนู้นนะลูกค้าผมจองไปแล้วนะรอรับรถวันที่สิบเก้า นะครับนะคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที ผมให้ดูด้านข้างก่อน นี่ครับนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถปีสองครับเลขไมล์สองหมื่นอ่าเลขไมล์สองหมื่นนะ อ่าเลขไมล์สองหมื่นนะด้านหน้าก็มาพร้อมกับเขี้ยวหมูป่าตัวนี้เลยนะครับ ด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะ ผมเคยรีวิวคู่ไว้แล้วแหละนะครับว่าว่าตัว เอ็น ที กับตัวมิดแตกต่างกันยังไง นะครับนี่เลย นะด้านในสวยนะครับคันนี้เลขไมล์สองหมื่นนะครับเลขไมล์สองหมื่นเลขไมล์แท้ นะครับแล้วก็นี่เลย นะครับ ตัวมิดผมนะ อันนี้ลูกค้าจองไปแล้วนะ ลูกค้าจองไปแล้ว นะครับตัวตัวมิดก็จะได้ในส่วนของไฟ โปรเจคเตอร์ นะครับ ตัวนี้ก็จะได้หลอด multi-reflector แต่แต่ถามว่ามันมันอันนี้กันเยอะไหมมันก็ไม่ได้กันเยอะนะ ราคาห่างกันอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่น นะครับแต่ค่างวดกระโดดขึ้นไปเหมือนกันนะครับนะอันนี้ป้ายทะเบียนหกหกศูนย์ห้าแต่ผมไม่ขอถ่ายอะไรเยอะนะครับให้เกียรติลูกค้าคนที่เขาจองกันอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผ่อนน้อยๆนะ ผ่อนน้อยๆ ผ่อนน้อยๆเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะครับผมก็ จะคำนวณให้ในส่วนของเจ็ดปีให้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากได้ต่ำลงมาหกปีห้าปีสี่ปีอย่างเงี้ยนะครับผมจะคำนวณให้ถ้าไหวในส่วนของปีไหนสี่ปีก็หมดไวดอกเบี้ยก็ถูกลง นะครับยิ่งปีต่ำดอกเบี้ยยิ่งถูกลง นะครับหรือใครอยากตัดสดนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากวันนี้ใครอยู่แถวนี้ walk in กันเข้ามาได้ นะครับนะ walk in กันเข้ามาได้เนาะเรื่องบริการเต็มที่ผมเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับสุดท้ายนี่ครับก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้ผมแมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ